สวัสดีค่ะช่องเนย Channel นะคะ วันนี้นะคะเนยจะพาทุกคนนะคะทำภาพนะคะ เอาหน้าของเรานะคะเข้าไปใส่ในตัวการ์ตูนไดโนเสาร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะกำลังฮิตกันอยู่ใน TikTok Instagram เลยนะคะ มีวิธีการทำยังไงนั้นนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นะคะเราจะต้องมีรูปภาพของเราก่อนนะคะ เข้ามาที่ ตัว Pinterest ได้เลยนะคะ ก็ค้นหาคำว่าไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ หลังจากที่เราได้รูปภาพแล้วนะคะ กดที่จุดไข่ปลา 3 จุดนะคะ กดดาวน์โหลดค่ะ และรูปนี้นะคะก็เข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องการภาพไหนนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้งานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้มากดโปรแกรม ไอบิสเพนท์ นะคะ เข้ามาที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ กดไปที่เครื่องหมายบวกสีฟ้าด้านล่างหรือด้านบนนะคะ แล้วแต่ละเครื่องนะคะใส่ขนาดนะคะ วันนี้เลือกขนาด 800 x 800 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้มากดนะคะที่ layer ข้างล่างนี้นะคะ เลข1 ไปที่กล้องถ่ายภาพค่ะ เราก็เข้ามาที่แกลเลอรี่รูปภาพของเราแล้วนะคะ เราก็ทำการเลือกรูปภาพของเราเข้ามาได้เลยค่ะ รูปไดโนเสาร์ของเรานะคะ เมื่อได้รูปเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายสีเขียวตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็กดยกเลิกนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้คำสั่งนะคะคาถาวิเศษของเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เอานิ้วมาแตะที่ปากไดโนเสาร์ตรงนี้นะคะ พื้นที่สีดำ1ครั้ง แตะที่ปากไดโนเสาร์นะคะ ตัวสีเหลืองพื้นที่สีดำตรงนี้1ครั้ง นะคะ เราก็แตะพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เส้นปะนะคะ ล้อมรอบตรงนี้แล้วนะคะ ล้อมรอบตัวไดโนเสาร์ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ จากนั้นนะคะให้มากดตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตัวลูกศร แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าเส้นปะนะคะขึ้นล้อมรอบตัวสีขาวอยู่นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะให้เรามากดนะคะที่ layer ตรงนี้นะคะ ทำการบวกเพิ่มคัดลอก layer นะคะทำการคัดลอก layer นะคะ กดเครื่องหมายนี้นะคะ แล้วก็กดคัดลอก layer ค่ะ เราก็จะได้ layer ที่ 3 ขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราแตะไปที่พื้นที่ว่าง 1 ครั้งนะคะ เราจะทำการยกเลิกนะคะ เส้นปะที่ล้อมรอบอยู่ให้กดตัวนี้นะคะ เส้นปะของเราหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับนะคะไปที่ layer อีกครั้งหนึ่ง ให้เราทำการนะคะปิดลูกตาใน layer ที่ 2 นะคะ จิ้มไปเลยนะคะ พื้นที่นะคะตรงนี้นะคะก็จะไม่มีสีดำแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่ layer ของเราอีกรอบนึงค่ะ เราจะมาเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ สีขาวตัวนี้นะคะ ให้กลายเป็นพื้นโปร่งใสนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราทำไมคะ เรา crop ไว้แล้วนะคะ จิ้มไปที่สีดำเลยค่ะ เราก็จะได้พื้นที่โปร่งใสขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตรงนี้เขายังลบไม่หมดนะคะ เราก็สามารถแตะยางลบนะคะ มาลบรอยตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการลบรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเอารูปเรามาใส่โดยการกดไปที่ layer ค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่ม layer นะคะ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เพิ่ม layer เราได้ layer ที่ 4 ขึ้นมาใหม่แล้ว จากนั้นเราก็จะกดกล้องถ่ายภาพเพื่อไปเอาหน้าของเรานะคะ รูปของเรามาใส่ในตัวไดโนเสาร์กดไปที่กล้องเลยค่ะ เราก็ไปเอาหน้าของเรานะคะ มาใส่ในตัวไดโนเสาร์ได้เลยนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ จะเป็นภาพที่ die cut แล้วก็ได้นะคะ หรือยังไม่ได้ die cut ก็ได้นะคะ เราได้รูปของเรามาแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกสีเขียวค่ะ กดยกเลิกค่ะ แล้วเราก็จะทำการสลับ layer นะคะ เอา layer ที่ 5 นะคะ ลงมาอยู่ใต้ layer ที่ 3 นะคะ จิ้มที่ layer ที่ 5 นะคะ สลับลงมาอยู่นะคะ อยู่ใต้ layer ที่ 3 กดปล่อยมือนะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมาย4ทิศตัวนี้นะคะ เครื่องหมาย4ทิศ เราก็กดตัวนี้ค่ะ ตัวตะขอโค้งงอนะคะ แล้วเราก็เอารูปเรานะคะ ไปย่อขยายนะคะ ให้อยู่ในหน้าของไดโนเสาร์นะคะ จะเอียงมุมทำองศายังไงได้หมดนะคะ จัดวางลงในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเราได้ภาพของเราแล้วนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกสีเขียวนะคะ เสร็จแล้วก็กดยางลบอันนี้นะคะ ลบนะคะ พื้นที่ส่วนเกินนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลบไปได้เลย เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาหน้าของเรานะคะมาใส่ในตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลืองนะคะ ตัวนี้อีกหนึ่งภาพนะคะ เราก็กลับมาที่ layer ค่ะ เราก็กดรูปกล้องได้เลยนะคะ เราจะไปเอาภาพอีกหนึ่งภาพมาใส่ แล้วก็กลับไปที่แกลเลอรี่นะคะ มาที่แกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปหาหน้าของเรานะคะ มาวางได้เลยนะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกสีเขียว กดยกเลิกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายสี่ทิศนะคะ กดเครื่องหมายโค้งงอนะคะ เอาหน้าเรานะคะมาใส่ในนี้ได้เลย ย่อหน้าของเรานะคะมาใส่วางได้เลยนะ จากนั้นนะคะกดเครื่องหมายถูกค่ะ กดยางลบนะคะ เอามาลบส่วนเกินนะคะ ออกไปได้เลยนะคะ ส่วนที่เราไม่เอานะคะ เมื่อเราได้รูปภาพแล้วนะคะ ทีนี้เรายังขยับอะไรไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำการรวม layer ก่อน ถ้าเราไปแตะปุ๊บเนี่ย หน้าของเราก็จะหลุดออกไปจากไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ เราต้องไปรวม layer ก่อน เราถึงจะมาขยายรูปนี้นะคะ ให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะ เราก็มาที่ layer ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็กลับไปที่ layer ที่ 5 นะคะ กดรวม layer มาถึง layer ที่ 3 นะคะ ส่วน layer ที่ 2 ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ รูปที่เราเอาเข้ามาที่แรกนะคะ เราก็แตะนะคะ แตะ layer ที่ 2 นะคะ แล้วก็ลบลงถังขยะไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ layer ที่ 4 กดเครื่องหมายรวม layer ตรงนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็กดเครื่องหมาย4ทิศตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาขยายภาพของเรานะคะ เต็มพื้นที่ของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกสีเขียวค่ะ เราจะย่อขยายรูปภาพเรานะคะ เราก็มากดที่เครื่องหมายสี่ทิศนะคะ เราจะจัดวางรูปภาพของเรายังไงก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาองค์ประกอบต่างๆ มาใส่เขียนข้อความตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่อันนี้นะคะเราจะเซฟชิ้นงานของเราเก็บเอาไว้ที่คลังภาพก่อน เวลาที่เราตกแต่งรูปภาพนะคะ เราก็จะหยิบภาพนี้นะคะ ขึ้นมาตกแต่งได้เลยนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกไปเลยนะคะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ เราจะเซฟงานนะคะ กดลูกศรข้างล่างนะคะ แล้วก็บันทึกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใสอันนี้นะคะ แล้วก็กดลูกศรชี้ไปทางซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เลือกคำว่าย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน รูปของเรานะคะก็จะลงไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คอยให้เรานำภาพกลับมาใช้งานนั้น นำภาพกลับมาใช้งานในโอกาสต่อไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดหัวใจนะคะ เอาไว้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆนะคะ ที่เนยจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ